สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow My Mint ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ 43 ในช่องของมิ้นแล้ว ในวันนี้มิ้นจะขอทุกคนไปเที่ยวที่ชายหาดชะอำด้วยกันค่ะโดยในคลิปนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่มิ้นเพียงคนเดียว แต่ว่ายังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกคนนั่นคือพี่อ๋อมคนสวยนั่นเองค่ะ ในคลิปนี้นะคะมิ้นจะปั่นจักรยานพาพี่อ๋อมแล้วก็ทุกคนไปท่องเที่ยวที่ชะอำด้วยกัน มาดูกันนะคะว่าที่ชะอำจะสวยงามแล้วก็น่าเที่ยวขนาดไหน ถ้าทุกคนอยากดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ ถ้าทุกคนกดครบกันหมดแล้วเดี๋ยวเราไปชมความสนุกพร้อมกันได้เลยค่ะ
กระโปรงนางนะคะ กระโปรงลางสะอ่อน
เป็นชื่อวงเลยนะ ไม่ได้ปั่นนะพี่นั่งมานาน
มากดีแล้วพี่ตัวหนักแล้วตอนเนี้ย
แต่ว่าตอนนั้นกิ๊กก็เบากว่าพี่นะเพราะตอนนั้นกิ๊กอยู่ประถม ใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
มีกำลังใจมาก
คือถ้าฝนไม่ตกมันจะดีมากเลย ฝนตกล้อมแหลมแล้ว
ยังไงนะ
ล้อมแหลม
หลอมแหลม
ล้อมแหลม
ค่ะเราก็มาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ2 กิโลเมตรได้จริง
ไม่
กับยัง นะกับยัง
ขอข้างหน้าอีกนิดนึง ฟ้าฝนอยู่แจกแล้ว
บรรยากาศรอบข้างก็จะแบบ
ฝนโล่งมาก
ตั้งใจมาปั่นจักรยานดูสิ คู่เลยอ่ะ คนพร้อมชุดไม่พร้อมสถานที่พร้อม
แต่ว่า
ฝนไม่พร้อม
อากาศไม่พอ
บรรยากาศไม่เป็นใจ
เดี๋ยว เรากลับแล้ว มากเลย
เก่งดี
เราไม่ได้
คือน่าสนมาก
มีแค่คนเดียวเรารักษาชีวิตพี่ไว้ด้วย
โอ้โหคือข้างหลังนี่คือแบบเมฆ ท้องฟ้า ท้องฟ้าเป็นรูปหัวใจรูปอะไรอีกนะ
อ๋อ
รูปโดเรมอน
อ๋อเดี๋ยวจะชะลอให้สู้มาได้
น่ากลัว
นี่ชะลอแล้วนะ โอ้ยเกือบจุก
กลัวมากเลย อยากลงจากรถแล้ววิ่งตาม
ปั่นน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่แค่กลัวจักรยาน
อ๋อ
ระวังรถมาด้วย รถทัวร์ ไม่มีกระจกหลังด้วยแต่เราเอากล้องหลังกล้องหน้ามอง กล้องหน้ามองหลัง
เออมันส่องได้
โหน่าสูงมาก
แต่คิดว่ามันน่าจะไม่เท่าไหร่ป่ะตอนนี้มาถึงการตก
แล้วเราปั่นไปทางต่อไหม
ได้ อุ้ยรถเขา standby รอเราแล้วเหรอ
จริงอ่ะ เออว่า บรรยากาศนะคะ รอบข้าง
วันนี้คนค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ
ใช่ นี่นะคะที่เราเช่าก็คือตรงนี้ ใช่ไหมใช่
ทางโรงแรมโลค่ะ
นี่เราเช่าจากตรงนี้
ขออีกนิดนึง
ครับ นี่นะคะมีผู้ให้กำลังใจ
พยักหน้า
<laughs> อย่ามองเดินข้างทาง
มองไม่ได้ พี่มองได้ไม่เป็นไร
ใช่กิ๊กตั้งใจปั่นไป
พยายามปั่นริม
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ
มันไม่ต้องไปวิ่งแล้ววันนี้
ไม่วิ่งแล้วไม่วิ่งตั้งหลายวันแล้ว
ต่อไปก็ไม่วิ่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะไปเที่ยวห้างต่อ
ค่ะเซ็นทรัลเอ้ยไม่ใช่
โรบินสัน รอบข้าง
รู้สึกว่านิ่งขึ้นเยอะแล้ว
เหรอ
เล่นกล้ามขามากๆแน่
ใช่
ยังดีที่มันไม่ตกหนัก
ใช่
ที่ไปถึงในนั้นเลยไปสะพานปลา
ไม่เอา
ไม่เข้า
กลับเถอะ
มันมาหน้า
ก่อนจะกลับรถดูกล้องดู
ดูก่อน
ข้างหลังด้วยนะคะ อ่ะเบา ตรงนี้แหละ เราจะยูเทิร์นกันแล้วนะคะ ไหวไหมคะ รถมาข้างหลังนะคะ ข้างหลังมาข้างหน้ามา แล้วเราเบรกตรงนี้แล้วนะ สักครู่นะคะ แป๊บนะคะรถกำลังมา รถกำลังมา ข้างหลังข้างหลัง มาละ เราก็เตรียมไปได้เลย อ่ะไป โอ้ยมาจนโคตร โอ้ ยูเทิร์นกลับ ท้องฟ้านี่ก็ไม่ปราณีพวกเราเลยนะคะ ไม่สนใจวัยรุ่นเลยท้องฟ้า
จริง วัยรุ่นอยากทำคอนเทนต์ก็ไม่เข้าใจ
นี่นะคะในเมื่อเวลานี้ฝนก็มาแล้วนะคะทุกคนก็เลยเก็บร่ม เพราะว่าเมื่อกี้มันมีร่มล้ม ลมล่มล้ม
ลมพัดล่มล้ม
ลมทำให้ร่มล้มใช่ นะคะแต่ตอนนี้ร่มเย็นมาก รถมานะคะ ใช่
แล้วก็ไม่มีใครปั่นเลยถนนทั้งถนนมีเราอยู่คนเดียว
มันระทึกขนาดไหนกิ๊กไม่ได้เก่งหน้าท้องคนเดียวนะพี่เก่ง
พี่ก็เก่งด้วย
จนจะปวดท้อง
พี่กลัวจะปั่นล้มเหรอ
มันน่ากลัวกลัวรถอะ นี่ขนาดรถไม่เยอะเนี่ย
ไม่กลัวน้อยนะ
ขนาดรถคันนี้จอดแซงได้เลย โอเค แซงได้เลย แซงได้เลย
แล้วคือปกติอะปั่นออกปากซอยเขายังไม่ให้ปั่นเลยนะ
ใช่ นี่พี่เป็นผู้ใหญ่ดูแลน้องได้ใช่ไหมใครดูแลใคร
ใช่ โอ้ยใหญ่
เหรอ
ก็ใหญ่อยู่ดีนะเราต้องดูรถเห็นนะ
ใช่ ครบเวลาแล้วนะคะโห
เร็วมากเลยค่ะ1 ชั่วโมง
เขาให้ชั่วโมงหนึ่ง นะคะแต่เราต้องรีบกลับแล้ว เพราะฉะนั้นจอดตรงนี้ก็ได้ เข็นข้ามไป โอเคนะคะ
ขอได้คอนเทนต์ค่ะ
เชื่อ นี่นะคะอันนี้คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมกันมานะแต่แบบ
แต่เราไม่ได้ใช้
<laughs> เรากลัวฝนตกอยู่
ใช่คือเราอาจจะเตรียมอุปกรณ์ทันแต่ว่าฝนมันไล่ก่อน
ใช่
ก็เลยอ่ะให้พี่อ๋อมถ่ายง่ายกว่า
ใช่เดี๋ยวไม่ทัน
คอนเทนต์ก็อยากเก็บฝนก็จะตก
ค่ะ
คืนแล้ว
คือแล้วค่ะ
คืนแล้วค่ะ
เดี๋ยวถ้ามาใหม่มาได้นะ เดี๋ยวป้าไม่คิดตังค์
ขอบคุณค่ะ เมื่อไหร่มาไม่รู้
น่าจะอีกนานเลยค่ะ
โอ้ย
หนูกลัวฝนก็ไม่กล้าอยู่นาน
แต่วันนี้ข้างช่วงน่ะรถไม่ค่อยเยอะ
เนี่ย
เมื่อไหร่จะหลุด
หยุดแล้ว
โอเคเรียบร้อยค่ะ
มิมิเล่จะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะแต่เราเดินทางออกจากคุณสดวิลล่าชะอำนะคะเป็นเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วเดินทางไปถึงชะอำประมาณสักเที่ยงครึ่งได้หลังจากนั้นเราก็ไปหาของกินกันกินอาหารกลางวันพวกข้าวผัดส้มตำอะไรอย่างนี้แล้วพอกินเสร็จเนี่ยก็อิ่มกันมากๆนางท้องตึงนางตาก็หย่อนทุกคนก็เลยพักสายตากันนะคะแล้วตรงบริเวณที่อภพจอดรถอยู่เนี่ยก็เป็นช่วงที่เยื้องๆกับร้านปั่นจักรยานเลยค่ะเรามินก็งอแงแต่ที่บ้านแล้วบอกว่าอยากจะปั่นจักรยานให้ได้ถ้ามาชะอำเนี่ยเพราะว่ามิ้นอยากจะเก็บคอนเทนต์มาฝากให้ทุกคนได้ดูกันคือมิ้นมีโอกาสไปชะอำหลายรอบเราก็ได้ปั่นจักรยานอยู่แค่ครั้งสองครั้งนะคะเพราะว่าคุณปู่คุณย่าเนี่ยเป็นห่วงไม่อยากให้ปั่นจักรยานที่ชะอำเพราะว่ารถมันค่อนข้างเยอะกลัวว่าเดี๋ยวจะแบบรถชนหรือว่ารถเฉี่ยวได้แต่ว่าครั้งนี้มีพี่ออกไปด้วยมิ้นก็เลย งอแงสำเร็จค่ะความฝันของมิ้นในการปั่นจักรยานเก็บคอนเทนต์มาทุกคนเนี่ยก็ได้เป็นจริงช่วงเวลาประมาณบ่าย 2นะคะอากาศร้อนมากแดดเปรี้ยงเลยคือจะปั่นตอนนั้นนะก็ปั่นไม่ไหวเพราะว่าอิ่มด้วยแล้วก็แดดร้อนจัดด้วยถ้าออกไปเนี่ยมีหวังผิวไหม้แน่ๆแล้วเวลาประมาณสักเกือบบ่าย 3นะคะคือทุกคนนะเตรียมออกจากชะอำแล้วเรามินก็ยังงอแงอยู่ยังตื้ออยู่เรื่อยๆบอกว่าอยากจะปั่นจักรยานให้ได้คือทุกคนก็เริ่มลืมไปแล้วว่ามินอยากจะปั่นจักรยานแต่พอมินบอกเงี้ยพี่อ๋อมก็เลยอ่ะยอมตามใจพาปั่นจักรยานนะคะ แล้วคือแบบฝนตั้งเค้ามามืดมากทุกคน คือเมฆเนี่ยครึ้มสุดๆแบบว่าไม่โคตรหนาเลย ฝนก็เริ่มหยิมๆลงมาแล้วตอนที่มิ้นกับพี่อ๋อมเนี่ยเริ่มปั่นจักรยานออกไปแค่ไม่ถึง2นาทีได้คือฝนปรอยๆลงมาเราก็ใจไม่ดีแล้วว่าเราจะโดนฝนกันหรือเปล่า สรุปก็คือปั่นได้ไม่ถึง10นาทีนะคะที่ทุกคนได้เห็นกัน บรรยากาศคือแบบ ฟ้ามืดครึ้มมาก แล้วก็มีฝนหยิมๆลงมาเป็นระยะนะคะแล้วก็ตัวเปียกไปนิดหน่อย แล้วก็คุณป้าที่ชะอำใจดีมากเลยค่ะ บอกว่าถ้าเราไปครั้งหน้าจะให้เราเช่าจักรยานฟรีเลยนะคะ เพราะว่าเขาให้เวลา1ชั่วโมง40บาท แต่ว่าเราสองคนเนี่ยปั่นกันไปไม่ถึง10นาที ก็ยังเหลือโควต้าประมาณ50นาทีได้เลย เขาก็อาจจะเสียดายแทนนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณป้าที่ใจดีกับพวกเราสองคนมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปนี้จนจบ ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างสู้ชีวิตนิดนึง เพราะว่าคอนเทนต์เราก็อยากเก็บ แต่ว่าฟ้าฝนไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่ ก็สำหรับชะอำนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ครอบครัวมิ้นไปกันบ่อยมากๆ ปีหนึ่งก็ไปอย่างน้อยสัก1ครั้งได้เลย เป็นทะเลที่ใกล้ๆกับราชบุรีมากๆนะคะ ค่าอาหารก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงค่ะ ด้วยความที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็มีห้องน้ำมีร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้ๆค่ะ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าถ้าไปแล้วเนี่ยจะเข้าห้องน้ำที่ไหนหรือว่าจะมีของกินหรือเปล่า เพราะว่ามีของกินอย่างแน่นอน แค่เราไปนั่งแป๊บเดียวเนี่ย คนที่เขาขายของคนนั้นนะคะ ก็จะพร้อมใจกันเดินมาหาเราค่ะ แล้วถ้าเราซื้อเจ้าหนึ่งเนี่ย เจ้าหนึ่งก็จะตามมาเยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่า แค่ทุกคนที่มาเนี่ยเราก็แทบจะซื้อของไม่หวัดไม่ไหวอยู่แล้ว แล้วก็มีกิจกรรมการขี่ม้า การเล่นบานาน่าโบ๊ท แล้วก็อีกหลายอย่างเลยค่ะ ก็แนะนำให้ทุกคนลองไปเที่ยวกันได้นะคะ คือช่วงที่มิ้นไปนะคะ เป็นวันศุกร์ เป็นวันธรรมดา คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากจะให้สนุกครื้นเครงมากขึ้นก็ลองไปวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ดูนะคะ คนก็จะเยอะมากกว่าเดิม แต่ถ้าใครชอบบรรยากาศความเป็นส่วนตัวก็แนะนำให้ไปวันธรรมดาแบบที่มิ้นแล้วก็ครอบครัวไปค่ะ และถ้าใครจะถ่ายรูปนะคะมิ้นก็แนะนำเลยค่ะ ที่นี่เขามีการให้ขี่ม้าด้วย ก็จะมีแบบคนจูงม้ามาคนขี่ม้ามา แล้วก็มาสอบถามนักท่องเที่ยวนะคะ ว่าอยากจะขี่ม้าหรือเปล่า ใครที่อยากจะลองขี่ม้าเล่นๆดู หรือว่าอยากจะลงรูปสวยๆใน IG เนี่ยก็ลองขี่ม้ากันดูได้นะคะ ราคา จำไม่ได้เกี่ยวกับว่าเท่าไหร่ แต่คิดว่าก็ไม่ได้แพงมาก ทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะ เราก็ต้องเตรียมเงินไปสักแบงค์เทาหลายๆใบก็ดีเหมือนกันค่ะ แนะนำให้ไปกันหลายๆคนนะคะ ดูว่าถ้าไปคนเดียวนะก็จะได้การพักผ่อนแต่จะเหงาไปนิดนึง ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย